สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ กลับมาพบกับ ชื่อเกมอะไรวะ โอไทปาร์ตี้
อืม เออนั่นแหละใช่ครับ
กับ part 2นะคะ part แรกตายอนาถมาก แม่งเก็บกับดักทุกอันน่ะ โอเค วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาช่วยเรา มันจะมาช่วยเราออกไปจากที่นี่นะคะ
ช่วยตายอะ
ช่วยตาย ค่ะ แล้วนั่นก็คือคุณซันนั่นเอง
ครับ
เขาจะมาช่วยเรา
สวัสดีครับ
ในการไขปริศนา ต่างๆ โอเค จาก part ที่แล้วเราเจออีตาลุกนั้นไปแล้ว มันบอกว่ามันจะไม่ทิ้งเรา แต่มันวิ่งออกนอกประตูเร็วมากเลย
ลูกวี่กัน
ลุกวิก หลุดวิก เราเก็บสารละลาย
อ้าว
อะไรอะ ขวดสารละลายมาแล้ว แล้วตอนนี้เราอยู่ห้องที่เราตายไปเมื่อ part ที่แล้ว เขาที่แรกไม่ได้สนใจศพ นึกว่ามันเป็นแค่ของประดับ ทีนี้เราต้อง มาสนใจมันหน่อย ละลายสมองใช่ปะ
ก็ถ้าเป็นซอมบี้อ่ะ เออถ้าใช้ปืนยิงจะยิงที่ไหน
ไข่
สมมุติ ถ้าเป็น ก็เนี่ยเป็นซอมบี้อ่ะถ้าจะใช้ปืนยิงอ่ะจะยิงที่ไหน
สมองไง
เออกดนี่
ก็เห็นพี่เอกเขายิงไข่
ไอ้บ้ามันคนละเกม
เอ้ย เดี๋ยวฉันกดลงค้นตัวศพอะ
เออเออไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวจะค้น
ค้นแล้วมันจะกัดไหมอะ ก็น่ะมันมีอะไรส่องแสงอยู่อะ เฮ้ย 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 อะไร เฮ้ย อะไร
ซอมบี้ ใช่ปะ เหมือนว่าถ้าอยู่นานไปซอมบี้มันจะมามั้งเออ ห้ามอยู่ห้ามอยู่ห้องนั้นนานๆนานไปจะไม่ดี
save save เรามา save เราเพิ่งรู้ประโยชน์ของอีตาลุกก็คือมันคือตัว save ตายแล้ว
หาตั้งนาน
เออ อีสัตว์
<laughs>
ผ้าแห้ง คานไม้ เอ้ย คานเหล็ก คานไม้นี่เราเก็บไหม
เห็นช่องมะ
ช่อง
ช่องทางซ้ายมืออะช่องดำดำดำอ่ะ
อันเนี้ย
เออเอาคานไม้ไปเสียบ สปอยเอง
ก็ดีแล้ว คานไม้ แล้วไงต่อ
เครื่องจะหยุดเห็นว่า
เออฮะ
กดที่เครื่องเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้บ้า
เอ้ย อะไรอ่ะ ซัน
เอาตายเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอาตะกี้มันไม่ได้หยุดหมุนนะเขานึกว่ามันหยุดหมุนเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
Hello ลุก สัตว์
เก็บเอ้ยเก็บกุญแจที่หัวตรงศพก่อนนี่มันยังเหลืองๆอยู่เลยเกมไม่ได้เก็บใช่ปะ
ยัง
เออเก็บก่อน เก็บผ้าแห้งด้วย เนี่ยที่เหยียบอยู่
รู้แล้ว
นั่นเนี่ย
ต้องเดินตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ตรงหัวมัน เนี่ยเออได้กุญแจแล้ว
คานเหล็กนี้เราจะใช้ตีซอมบี้ใช่ป่ะ
เอา
หรือเปล่า
ตีไม่ได้ดิ
อ๋อ
เครื่องนั้นมันหมุน
ซิ ไม่มีคันโยก
มัน ต้องเอาอะไรไปเสียบอ่ะเขาจำไม่ได้คานไม้หรือคานเหล็ก
ต้องคานไม้ดิ
แล้วเมื่อกี้แกเอาคานไม้หรือคานเหล็กไป
คานไม้
แต่แล้วมันหยุดยัง
หยุดแล้ว
อันนี้เก็บไม่ได้เหรอ
เก็บได้แล้ว
ลองเอาไปเสียบอีกอันนึง
เสียบอันไหนวะ อันนี้หรอ
อันนั้นไม่ใช่อันห้องนั้นอย่าเข้านะมันมีพิษ
รู้แล้ว ก็รอบที่แล้วก็ตายเพราะอันนี้แหละ ลุก อยู่ไหน อ้าว
save ก่อนทำอะไรได้
<laughs>
save ก่อน
เออ ทำอะไรได้กู save อย่างเดียว
เออแล้วเอาผ้าแห้งอะไปชุบกันน้ำก่อน ใช่เปล่า
ชุบน้ำที่ไหน
ห้องที่มีศพอ่ะเขาลืมบอก
เนี่ยเหรอ
เออจำได้แค่แรกๆหลังๆจำไม่ได้แล้ว
อย่าจำเลยเดี๋ยวตายอีก
ผ้าแห้ง <laughs> จะจำ
เอาผ้าแห้งชุบน้ำ
เนี่ย
ได้ผ้าเปียก
เนี่ยไอช่องนั้นน่ะมันมีกุญแจอยู่ดิ
อ้าว แล้วจะไปไงอ่ะ กี่นาทีแล้ววะ อ้าว
ยังไม่ได้อัด
มีเวลา 14 นาทีในการเล่นนะครับ
จาก
เออ เราไปไหนต่อ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าลงคลิปเกิน 15 นาทีไม่ได้ ไปไหนต่อ
ทำไมไม่ได้อ่ะ
โดน
เอาไป ไปห้องนั้นก่อน
เนี่ย
ห้องที่ลุกอยู่อ่ะ
ตรงที่ลุก
ห้องที่ลุกวิ่งอยู่อะ
เฮ้ลุก
แล้วก็ไปทางซ้ายมือ
ทำ เฮ้ย
ทางห้องซ้ายมือ ที่ไปเก็บ ซ้ายมือไม่ใช่ขวา
ดูลุกมันมอง ดูลุกมอง ลุกมอง
มองอย่าง งี้
<laughs>
ตบหัวทิ่ม ไปห้องซ้ายมือ save ก่อน save ก่อน ซ้ายนะ
มันซ้ายกูหรือช้าซ้ายมึงวะ มันเดินช้าจังวะ
แล้วก็ไปที่เตาผิงไฟอ่ะ เอาผ้าแห้งเอาผ้าแห้งตะปบตะปบ
แล้ว
เอ้ยเอาผ้าแห้งมาตะปบเอาผ้าเปียกตะปบ โอ้โหเหมือนโดนเผาแล้ว
เสียง
ไปดับเร็วรีบเก็บรีบเก็บเดี๋ยวซอมบี้มา
เอ้า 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 ทำไมมันมืดอ่ะ
อะไรอะ รอแป๊บนึงดิ
โอ้โห หม้อแปลงไฟฟ้า เฮ้ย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 
รีบออก เดี๋ยวซอมบี้มา
ออกออกสิออกสิ <laughs> เอ้ามันออกไม่ได้อ่ะ
ออกได้แกลงมาหน่อยแล้วตายเอายออกได้
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
โอ้ยอะไรอะ
ลุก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 
save ก่อน
แล้วทำไมมันต้องมาด้วยวะ ลุกมึงช่วยเดินมาเป็นเพื่อนกูหน่อยได้ไหมแล้วไปไหนต่อ
โอ้ย เอาหม้อแปลงไฟฟ้าใส่
นี่ปะ อันเนี้ย
อือฮะ
แล้วไงต่อ แล้วยังไงต่อ
ลองใช้กุญแจเปิดห้องนี้ ได้เปล่าวะหรือว่าไปที่ห้องขวามือ
ประตูเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งเข้านะ
เฮ้ย <laughs> อย่าขาดเดียว
เออ
ลุก <laughs>
แกไปเก็บกุญแจห้องนั้นยังวะ เก็บแล้วนี่หว่าแล้วกุญแจมันไปไหนหมดอ่ะ
อ้าวเซฟเต็มเหรอวะ
save มัน save ทับได้
กุญแจห้องไหน
มันใช้ไปแล้ว กุญแจหมดแล้วนี่หว่า
หมดแล้ว ก็ต้องประจนโชค เปิดไฟ ก็ต้องไปห้องนี้
ถ้าไปที่ตู้อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ตู้เออชั้นวางหนังสืออ่ะ เออมันจะหล่นมาทับหัว
อ้าวมึงจะบอกทำไมวะ
จริง จริง
ไปไหนห้องนี้แล้วกันเนาะ
แล้วแต่เลย
เฮ้ยทำไมมันมืดจัง นี่ไม่ชอบมืดๆเลยอ่ะเดี๋ยวซอมบี้มา เอา
แต่บอก บอกแล้ว
เอา
ตายเบย
เย็ดเข้จริงๆเลย เย็ดเข้เฟสเฟ่ยังกะ ตายโหง อีก3 นาที
ตายกี่รอบวะเนี่ย
เฮ้ย อันนี้ทำสถิติดีตายไป2รอบ3รอบมั้ง เล่นเก้าอี้ได้ด้วย เออ
เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้ทางซ้ายมืออะมาอยู่สามอันแล้วทางขวามืออะ เอาข้างบนสุดออกอันนึงทำไมมันมืดจังวะ
เออ เอาไปไงอะ
เอามาอยู่ข้างๆอ่ะสามอันทางซ้ายมือทางขวาสอง เอาอีกอันออกไปอันนึงมันจะออกยังไงวะ แต่มันมืดว่ะทำไมอีกอันนึงมันเออ เขาทำมันสว่างวะ บอกว่าทางซ้ายอะสามมือ <laughs> แกทำอะไร ทางซ้ายอะสาม ทางขวาสอง อันบนสุดอะเอาอันบนสุดอะออกไป
วันสด
บนสุดทางขวานะไม่ใช่ทางซ้าย อยู่มออะไรเนี่ยหลงซ้ายขวา
อ้าวติด เฮ้ยไออยู่ในรูปหน้าคุ้นๆว่ะ เหมือนเคยเห็นในเพจ อ้าวมันติดอ่ะ อ้าวติด หนักกว่าเดิมอีก
ตอนนี้จะมีอะไรมั่งอะของอะ
มีไฟแช็กกับคานเหล็ก
เอ้ยออกมาจากห้องนี้ก่อน
ออกทำไมอ่ะ
ไปที่ห้องที่มีศพอะ เขางงกับไอ้เลื่อยวะ
มันก็คงเป็นห้องที่ห้ามเข้าแหละมั้ง ทำไง
เนี่ย เนี่ยที่มันมีเลื่อยหมุนหมุนเนี่ยมันหมุนอยู่วะ
ไม่หมุนแล้ว
เออ มันให้ไปเก็บอะไรเนี่ยเก็บกุญแจมั้ง
ลองใช้ของดูมั้ย
เออลองใช้คานเหล็กอะ
ใช้ไม่ได้
งั้นลองไปที่ไอ้ตรงคานไม้แล้วเปลี่ยนเป็นคานเหล็ก ลองกดดูอะกดดูอะ
เกี่ยวเหรอวะ
สวิตช์ไม่มีคันโยก ขึ้นแล้ว
ไปไงอะ ตันแล้วเนี่ย
โอเค ใส่เข้าไปเลย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
น่ะซอมบี้มาออกก่อนออกจากห้องนี้ก่อน ถ้ามันแบบแดงๆเออซอมบี้มา ทำอะไรเขาอ้าตาย เพื่อ
เฮ้ย 16 นาที
โอ้ยแล้วทำไมลงคลิปนานไม่ได้ไม่เข้าใจ
โดนร้องเรียน
อืม
โดนร้องเรียนเรื่องคลิป
เกี่ยวเหรอ ต้องเรียนว่า
ก็ไอที่เล่าให้ฟังไง 2 คลิปของโชเนนอลิตอะ
อือฮึ
ก็นั่นแหละ ก็โดนร้องเรียน มันก็เลยอยู่ในสภาวะ 6 เดือน ที่ไม่สามารถลงคลิปเกิน 15 นาทีได้
ตอนนี้ของเขาแต่ของเขาไม่โดนใช่ปะ
เออ โอเค ผ่านไป 16 15 นาที เดี๋ยวไปตัดต่อให้เหลือ 14 นาที เฮ้ย เหนื่อยใจจริง สรุปว่าภาค2มันก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเลยใช่ไหมเนี่ย ได้เพิ่มเติมมานิดนึงคือวิธีการเซฟนะคะ
<laughs>
เออ ดีเนาะ ก็ภาค3 น่าจะอัดต่อไปเลยแหละ โอเค ต่อภาค3